เขาหวงไม้เนาะน้าตุ๋ยเนาะ
เขาห่วงไม้เขาบ่ไปเอาไม้
เอาน้าตุ๋ยไม่ได้ขอเหรอครับ ตอนที่เขา
ขออยู่ขอเขาอยู่นี่
โอ้ไปเอาเศษไม้อะไรอย่างงี้เหรอครับ
เอาเศษไม้
มาเผาถ่านอย่างงี้เปล่า
อืม ขอเขาอยู่เขาไปได้เขียดก็ขอเขาอยู่
โอ้
แล้วเขาสิแพงอยู่
พอตกดึกนี่เขามาเลย
อืมมันเขาฝันนะ
ฝันว่าให้ล้างป่าช้า
เอาร่างภาษา
อืม
ทางภาษาก็เลย เขาไปดงท่าน
อืม
ปัดคน คนบ่มีคนจะคนมันมีแต่พวกกันมีแต่สวบคนมันเนี่ยใส่ร้ายอยู่
เออ
ขาออกลากอยู่เต็มเดินเนาะ
โอ้โฮ
มันยังขุด ขุดที่ง่ายศพไปรื้อออกที่ความสะอาดนะว่ายังไง
อืม นี้ก็จะมาตามแนวทางของเซียนตุ๋ยนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็เข้าจังๆเลยนะครับ หลังจากที่เซียนตุ๋ยบอกว่าฝันนะว่าไปอุจจาระนะครับที่หน้าศาลนะครับเนาะครับก็เข้าเต็มๆเลยนะฮะสำหรับนตุ๋ยนะ09นะครับ
มาบ่
ก็ตัดเล่นเอานะครับผม 905 950 ตัดเล่นเอานะครับ ก็คือให้มาไม่หลายหางนะสำหรับเซียนตุ๋ยวันนี้ต่องวดให้เลยนะครับผมสำหรับเซียนตุ๋ยนะฮะเป็นนิมิตฝันเป็นความฝันนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอาจจะเป็นความฝันนะฮะความฝันจะเป็นยังไงนะครับ ต่องวดแต่ว่าถ้าเกิดต่องวดเนี่ยเซียนตุ๋ยนี่จะเข้าเป็นประจำนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปพูดคุย สอบถามเซียนขาเอยเซียนตุ๋ยกันดีกว่าอุ้ยขออภัยครับเซียนตุ๋ยก่อนนะครับไปเดี๋ยวตามมาครับผม ครับสวัสดีครับตุ๋ย
อ่าสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ
งวด๊ที่แล้วไปขี้อยู่หน้าศาล
ย ฝันบ่หรืออีหลี
ศูนย์หลายติ
อ่า
ไปไกลมันบ่ได้ยิน
ไปขี้อยู่หน้าศาลนี่ฝันหรือเรื่องจริงเนี่ย
อันว่าในขี่สิไปขี่พอดี
เออ
เออ
ในฝันบ่
บัวแหล้วอีดีเนาะ
โอ
แล้วเขาเลยก็ตามบอกเลข
๊ยเกือบเนาะ
อืมมีผู้เฒ่าสองคนยังว่ามาก้มไหว้พระอยู่หั่น
เออ
ผู้บกใหญ่ทั่วโพ้นยังว่า
โอ
โอ๊
เอ้ย
้
ยตาย้านเนาะ
0990 เนาะตรง
อืมสองคน
ๆ เลย ป๊า
อันนั้น
ด
ตำรวจอันนั้นโอทหารเราว่ายับอันศาลปู่ย่า
อื
อืมเราทหารนั่น
ม แสดงว่าภูมิโบราณใช่ไหมนะตุย
อืม
อืม
บักใหญ่โพ้นบักใหญ่สองคนผัวเมียนั่นโพ้นใหญ่จังซั่นละ
แม่น อืม
เออ
น่าก็เลยว่าคนแปดศอก ผู้ใหญ่เนาะ
เพิ่น เจ้าที่เพิ่นติเนาะ
อืมเจ้าที่เพิ่นก็ไหว้
เพิ่นโตส่ำใด อั่น สูงท่วมหัวบ่
เพิ่นนั่งยิงยังมังพับขาแม่แต่เป็นโพ้นแหม
เออ คนจั่งใด
นั่งพับเพียบบ่
นั่งก็เพียบคือโพดซ้ำโพ้นละคนนั่น
อืม
โอ
น่ะ
้
ผู้บักใหญ่
มัน 8
โอ
อืม
ศอก
้
แขนขาบักใหญ่ตัวบักใหญ่เป็นโพ้นไปซ้ำโพ้นสองมือยมกันไป ตั้งคู่กันอยู่หั่นโพ้นบักใหญ่
อืม เพิ่นไป
ก็เลยสิไปปวดท้องยามมื้อแลงไปเป่ารถแมคโครเขาก็เลยสิปวดท้องที่เขาในป่าหั่นบ่รู้จักว่าโพนนั่นเพิ่นอยู่หั่น
อืม
อืม
หันหน้าหันหลังแล้วเดี๋ยวคือทั้งหัวเป็นศาลพ่อวออยู่
เอ้ย เกือบเนาะ
ตื่นแล้ว
เกือบเนาะ
เกือบซวย
โอ้ เนาะ
อืม
มันเช้าสงกรานต์พอดีนี่
บัดนี้มื้อคืนคือว่าฝันแล้ว
เมื่อคืนฝันว่าเขาล้างป่าช้าบ้านสะพร้าว
อืม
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 ก็เลยว่าห้วยล้างป่าช้าสะพร้าวอั่นอันผู้ใหญ่ว่าจั่งซี้นั่นเออพอดีเขามีโรงทานไปเอากาแฟมากินไปซั่นว่าเออพอดีละพอดีกินกาแฟซั่นว่า ก็เลยไปเอากาแฟนำเขา
อืม
เขามีโรงทานบักใหญ่ซั่นมีคนจักคนดอกมีแต่ของยางจากกาแฟมากินกำมาหาซองกำมาหาซองกาแฟนั่น
วิ่งหลายเนาะ
มันสี่ซองหนึ่งมันเป็นทอง
เออ
ได้แล้ว
ซองเจ้าของถือมาเป็นซองดำ
โอ้เป็นเป็นทอง
เออให้ให้ยายรัดไปให้ยายรัดสี่ซองน่ะไปแล้วเป็นทองเบิด
อืม
คุณน้าเลยจับมาถุงหนึ่งกาแฟดำน้าก็เลยว่าโอ้ยมึงเอาสลัดกาแฟทองบ่ถือคอก็เลยเอากาแฟดำดอกเด้อว่าซั่น
ครับ อ่า
กาแฟดำเท่านั้น ก็ซ้ำถุงมันกินละถุงบักใหญ่กาแฟบัดโตคนเป็นคือยังงั้นไอ้นั่นน่ะ พวกไอ้อะอินทรีแดงนี่แหมใส่หน้ากากใส่สติกเกอร์เพิ่นแหม
อืม
อืม
โอ้
อืมคนใส่หน้ากาก
กาแฟหยัง บ่อั่นก็ซองกาแฟแหม
เจ้าโอ้ซอง
อ่าอ่าอ่า
อืม
กาแฟคล้ายคล้ายอินทรีแดง
เออมันเป็นเออใส่สีแดงใส่อันสติกเกอร์มัน
โอ้เห็นฮอดยี่ห้อ
ทาบไว้ เอ้า
บัดนี้ให้ ให้เอื้อยจักซอง
ไอ้ไอ้ซี
สี่ซอง
สี่ซอง เจ้าของเอาจักซอง
เอาซองหนึ่ง
เอามาจักซองทั้งหมดบัดนี้
เอามาหา
โอ้ห้าซอง
โอ้ ส
เอากาแฟมาหาซอง
ให้เอื้อยสี่ซองเจ้าของเอาซองหนึ่ง
เออ เอามาซองหนึ่ง
หนึ่งห้าสี่บ่ ห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่ง
นี่ล่ะ
หนึ่งสี่ก็ได้
ห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
เดะเนาะ
หนึ่งสี่ก็ได้
อืม
หนึ่งห้าสี่รถตัดเอา
หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าสี่
เจ้าของคือได้ซองเดียวบาดนี้
เอาหน้าเอาเอาซองเดียว
อ๋อบ่กินหลาย
ว่าบ่มักกาแฟ บ่บ่มักกาแฟสีทอง
อื
อ๋อ
ม
ของเขามันสีทองสีทั้งสีสีซองหน้าให้เขาเบิด
โอ้กาแฟก็สีทอง
กาแฟสีทอง
ป๊าดโธ่
เป็นของกาแฟซองดำซองหนึ่งนะมีคำปัน
กาแฟก็ซองสีทอง สิบ่ได้ทองซะบ่งวดนี้ฮึ
แฟสีทอง เอามาหาซอง
อืม
ก็เลยให้เอี้ยซองหนึ่งเอาเอี้ยสี่ซองเจ้าของถือมาซองหนึ่ง
อืม อืม อืม
สิมากินนั่นกำไผกำมันแหละกาแฟบ่ได้ให้ผู้ใดอีกกำมาเขาก็กำเอาหน้าก็กำเอา
อื ม
ได้สี่ซองเขาก็ได้ซองหนึ่ง
ไปล้างป่าช้า
ล้างประสาท
ป่าช้า อั่น นี่เคยไปบ่ บ้านเราบ่หรือไส
มันก็ใกล้อยู่ โอ้ มันใส่พร้าว
พระก้าบ้านสะพร้าว
โอ
คือไป้ล้างไก่
มาไปไกล ฝันไปฮอดบ้านสอยพร้าวพู้น
คือว่า เขาล้างปราสาทบ้านสะพร้าวว่าซั่น
อืม
เอาบ้านนี้บ่จักบ้านตัวใกล้บ่ว่าซั่น
อืม โอ้
ว่ามื้อคืนนี่ไปเอาไม้อยู่วัดป่ามาเผาถ่าน เขาสิเอาคือบอกเขาอยู่ขอไม้เผาถ่านเด้อซั่นดอกมันก็ถามข่าวหาไม้ว่าซั่น
อืม ไปเอาไม้เศษไม้ใด
ไม้เสียดไม้
ไม้น้อย
ไปขอ
ไม้น้อย
ไปเอาไม้บ้านเขาเจ้าบ่
อืม
อืม คือสิบ่เว้าบ่กล่าวบ่ซั่นดอกว่า
บ่แน่ดอก
ไปเข้าป่า แต่ว่าก็ได้ไปป่าช้ามาจั่งมาฝัน
อืมไปภาษามันก็ฝันก็ไม่ตายไปยังเพิ่นนั่นละไม่เป็นดอกปั้มมาเผาถ่านนั่นล่ะมันไม่ดิบดอก
อืม ช่วงนี้ก็
มันละเด้อ
มาพ้อยามมื้อเช้าพอดีพอดีเนาะพี่น้อง น้องลิต้าบ่บอกเลขบ่เดี๋ยวนี้
บ่
มิดจี่หลี
บ่ บ่เห็นว่าหยังเดะ
อืม บ่เห็นว่าจั่งใดเลยแม่นบ่
อืมบ่ฝันบ่หยังบ่เห็นบ่หยัง
น้องลิต้าว่าเห็นผีตัวบักใหญ่เพิ่นว่า
บ่เห็นจักเที่ยบ่เห็นฝันจักเที่ย
นี่สาย
บ้านก็อยู่ใกล้ป่าช้าอีกเดะน้าตุ้ยเนาะ
นั่นล่ะ เอาร่อง541นั่นล่ะ
แม่น 51
อืม
เอาร่องมันโลดอืม
541 541นั่นล่ะ
หนึ่ง
1441ก็ว่ากันไป
อืม
อืม
454
อืม
หนึ่งห้าเขียนลง
เท่านั้นบนล่าง
หนึ่งห้าสี่ก็ได้เนาะ
อืม
เขียนลงแล้วแหม
ก็คือว่า
ให้กลับเอา
กาแฟใช่ไหม
มันบ่แน่เดะอะมันสิเป็นวันวาเลนไทน์ซ้ำบ่จักบ่ล่ะเลขน่ะเออ
โอ้ วันวาเลนไทน์ติหนิ
เออ
โอ้
14มันก็บ่จักเด้บ่ล่ะ
แม่น
อืม
ที่ 14มันบ่แน่ไอ้ย้อนสอนอีกเดะนี่
บ่แน่
อืม
อืม
มันเลขเป็นแปลก
บ่หั้นดังอยู่เดะน้าตุ้ย
มันดังคักมันหั่น
มันเลยบ่ออกมันสิออก
มันบ่ออก
บ่ออกโอ้ย14คนซื้อ
งวดนี้ อืม
มันบ่แน่
หลายบ่
วันครูยังบอกบ่ล่ะ
อืม
แม่น
มันสิย้อนสอนในเลขซุมดัง วันเกิดหนึ่งวันวันสำคัญหนึ่งมันสิออก
อืม
ระวังไว้
บ่แน่เดะเนาะ
มันบ่แน่
คือน้าตุ้ยก็
มันตรงกันเลยเนาะ
ฝันต่องวดถือว่าแม่น
อืม พันต่องวด
อืมคันฝันอีกจั่งใดก็ลงมา
หัน บ่บ่บ่ หันฝันอีกต่อไปบ่บ่
บอกแหน่เด้อ
บ่เห็นตัว
บ่เห็นตัว
บ่เห็นตัวเลข
ค่ะ
อืม
สิมั่วไปเลย
ช่วงนี้ก็ตกงานเนาะน้าตุ้ยเนาะบ่มีแนวเฮ็ดก็
อืมตกงาน
เผาทานก่อน
เผาถ่านขาย
เอาท่านขาย
ค่ะ เอาขอบ
เอาท่านขายลำบากหลายอย่างนี้บอกเลขคนให้มันเข้ามาจะ
เออ
เอ
ใจ
เออโอ
ใครอยู่
อบอกให้มันเข้าเนี่ย
๊ย คัน
เออ
บอกถูกถูกแม่นแม่นได้ค่ากาแฟก็ยังดีเนาะ
โอ๊ยตึมบาดเดียว
อืม
ได้กินกาแฟญ้อนบ่จักงวดนี้
มึง
แต่เลขของนาตุยสามตัวต้องตัดนะครับผมต้องตัดเอานะฮะ
ต้องตัดเดี๋ยวตัดให้อยู่
อ่าแต่ตัดให้อยู่นะครับรอบนี้
ค่ะตัดให้อยู่ รอบนี้มีไม่เยอะ รอบที่แล้วมันเป็นเทิงหกเทิงเก้าเนาะ
อืม
อืม
ไอเนี่ยสำคัญเลย
เออ มันก็เลยหลาย คันมีเลขหกนี่ปวดหัวเลยต้องมีเลขเก้า
อืม
เอาขอบคุณน้าตุ้ยจ้
อ่า
ไปให้น้าตุ๋ยโชว์
า
เท่านั้นล่ะ
ตัวเลขก่อนอย่าเพิ่ง
อืม เอามามา
น้าตุ๋ยขอโชว์หน่อยครับ
อืมเดี๋ยวข้อยจะไปจี้ต่างหากมัน
เอามาสู้
อืม
บ่เห็น
เอา
เหลี่ยมตา
อ่า
อืม
อันนี้นะครับผมก็
เอา
เดี๋ยวได้ได้นิ่งๆครับน้าตุ๋ย
อืมเอานี่ละ
นิ่งๆนะฮะนิ่งๆไว้นะครับผม
อาจารย์บอกให้
ไหน
จัดจานเลยเด้อ
จะจ้าเลยป่ะ
จัดจานรวด
อ
เอาแบบบ่ต้อืงอันนั้นเลย
ม
บ่ต้องลำไรเลย
แม่นบ่ต้องรำไร
อืม
ดังทีเดียวเลย
โอ้ถ้าปังมานี่มึงไปมึงนี่รวยกับหม้องแห่งไหน <laughs> ได้เลยของทาน
เลขเผาถ่านล้างปราสาท
เอาไปล้างปราสาทอยู่ไสเกาะบ้านไสพร้าวติ
โอ้ เออ ฝันเว้ย
โอ
นี่ว่า
้
อืม
บ้านนี้บ่จักกันบ้านหนองตะไคร้บ่ว่าบางทีลากปราสาทบ้านตะสะพร้าวพุ่น
บ่
อ
เขาว่าน่ะ เจ้าโอ
ืม
ส้งสัยคนสมัยเก่าจะตอนบ้านสะพร้าว
บ่
คนสมัยใหม่สิบ่ฮู้
พากันไปเอาไม้อยู่พู้นติ
บ่ในฝันแหม
ในฝันไปเอาอยู่บ้านเขาเจ้า
คนตะกี้นี่รู้จักแต่ผีปราสาทอันลากปราสาทบ้านบ้านสะพร้าวพุ่น
อืม
บัดนี้มันมาปราสาทใหม่อะ.
อืม